สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะมาให้ดูครบสามตัวบนเก่าอีกหนึ่งสูตรนะ ครบสามตัวบนเก่าสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวที่ลงไปให้งวดที่ผ่านมา แต่บังเอิญว่าเขามาแค่หลักสิบหลักหน่วยบนขาดหลักร้อยนะคะ เพราะว่าออกแปดหนึ่งสองแต่มีหนึ่งสองประกอบ ท่านไหนจะนำไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสูตรคำนวณสิบหน่วยบนก็ได้นะ แต่ว่าอดีตที่ผ่านมาก็คือเขามาตำแหน่งหลักร้อยด้วย ดิฉันจะมาลองคำนวณเผื่อไว้ก่อนที่ดิฉันจะเอาสูตรใหม่มาแทนที่ต่อหลังทับหลังคลิปวิดีโอนี้นะ หลังจากคำนวณตรงนี้เสร็จดิฉันจะเอา อ่าสมการใหม่มาให้ สูตรนี้เนาะเผื่อว่าสามารถใช้เป็นสิบหน่วยบนได้นะคะ ระยะยาวได้ หลักร้อยคูณหกนะแปดหกสี่สิบแปด บวกกับหลักหน่วยบนคูณสาม สองสามหก บวกหลักหน่วยล่างคูณเจ็ดนะ หกเจ็ดสี่สิบสอง หกหกสามหก หกเจ็ดสี่สิบสอง ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะคะ ใช้แม่สุคูณอยู่ แปดบวกหกบวกสองเป็นสิบหกดิฉันใส่หก เดินหน้าไปเจ็ดแปด แปดบวกสี่ได้สิบสองใส่สองเดินหน้าไป สามสี่ห้าดังนี้ อันนี้คือ เพื่อนๆสามารถนำไปเป็นสูตร เขาเรียกว่าอะไรสิบหน่วยบนต่อได้ เป็นสิบหน่วยบนเก่าได้นะคะ อ่ะอันนี้จะปรับเป็นสิบหน่วยบนเก่านะคะ แต่อย่าเพิ่งทีนี้เราจะมาต่อที่ครบสามตัวบนใหม่ ซึ่งดิฉันน่ะนำสมการของ สูตรเก่าเนี่ย ปรับไปเป็นสองตัวบนระยะยาวให้ แต่ว่าสามตัวบนใหม่นี้ดิฉันจะหยิบยกมาเพียงแค่สิบงวดนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้คลิปวิดีโอนี้ไม่ยาวเกินไป เราใช้หลักร้อยคูณสามบวกหลักสิบบนคูณสองบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างคูณสามเท่ากับ x บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่ง สามจังหวะและบวกสองต่อท้าย หลักร้อยคูณสาม สองสามหกบวกกับหลักสิบบนคูณสอง สองเจ็ดสิบสี่บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างคูณสาม แล้วก็ไม่มีตัวแปรบวกคงที่นะหกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองใส่สองนะคะ อันนี้นะคะ ไม่ได้บวกศูนย์นะคะ ก็จะเป็น x บวกหนึ่งไปเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หกแต่หน้าไปเจ็ดแปดเก้าและเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งดังนี้ อันนี้ออกแปด เจ็ด สองและสาม ศูนย์ เป็นสมการสามตัวบน เราก็ดูแค่สามตัวบนก็ได้นะคะแปด เจ็ด สอง อ่ะมาครบสามตำแหน่ง มาดูของงวดต่อไปหลักร้อยคูณสาม สาม แปด ยี่สิบสี่บวกกับหลักสิบบนคูณสอง สอง เจ็ด สิบสี่บวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างคูณสาม สาม สาม เก้าดังนั้นสี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเดินหน้าไปสี่ ห้า หก หกบวกสองได้แปดดังนี้ เรามาดูว่าเขามาครบไหมสามหลักสามตัวบนของงวดถัดมาหนึ่งกรกฎาคมหกหกออกหกศูนย์ห้าและหนึ่งหก อันนี้ก็จะมีศูนย์ มีห้ามีหกเช่นกัน ถัดมาค่ะ ตำแหน่งหลักร้อยคูณสาม สาม หก สิบแปดบวกกับหลักสิบบนคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ บวกหลักหน่วยบนเลขห้าบวกหลักสิบล่างคูณสาม หนึ่งคูณสามได้สาม นะ ไม่มีตัวแปรบวกคงที่แปดบวกห้าเป็นสิบสามบวกสามเป็นสิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์เดินหน้าไปหนึ่ง สอง สามและสามบวกสองได้ห้าออกอะไรคะห้า สาม ศูนย์และหก สอง อันนี้ก็จะมีมาแถมฝากฝั่งล่างด้วยแต่ดิฉันไม่ไฮไลท์นะดิฉันจะไฮไลท์แต่ฝากฝั่งของ สามตัวบน ต่อมาหลักร้อยคูณสาม ห้า สาม สิบห้าทดไว้บวกหลักสิบบนคูณสอง สาม สอง หกบวกหลักหน่วยบนเลขศูนย์บวกหลักสิบล่างคูณสาม สาม หก สิบแปด ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเดินหน้าไปสี่ ห้า หก หกบวกสองได้แปด ออกอะไรคะงวดถัดมาออกสี่ ห้า สามและหนึ่ง หนึ่ง ก็มีสี่มีห้ามีสามมาเรียงนะคะ ต่อไปหลักร้อยคูณสาม สี่ สาม สิบสองบวกกับหลักสิบบนคูณสอง ห้า สอง สิบบวกหลักหน่วยบนเลขสามบวกหลักสิบล่างคูณสาม หนึ่งคูณสามได้สาม สองบวกสามบวกสาม สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดใส่แปดเป็นตัวแรกแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สองเดินหน้าไป สาม สี่ ห้าและห้าบวกสองได้เจ็ด ออกอะไรคะ แปด เจ็ด แปด สองเนาะเจ็ด แปด สองแล้วก็หก เจ็ดมีไหมมีเจ็ด มีแปด มีสองครบสามหลักสามตัวบนนะคะ ดิฉันเลื่อนเผื่อไว้ ทีนี้สูตรหายนะคะขออนุญาตปักหมุดสูตรก่อนนะ หลักร้อยคูณสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดทดไว้บวกหลักสิบบนคูณสอง สอง แปด สิบหกบวกหลักหน่วยบนเลขสอง แล้วก็บวกหลักสิบล่างคูณสาม สาม หก สิบแปด หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสอง สาม สี่ สี่บวกสองได้หก ออกอะไรคะ สี่ เจ็ด แปดและเก้า หนึ่งนะก็มีสี่มีเจ็ดมีแปดครบสามหลักสามตัวบนของงวดต่อมา ทีนี้เรามาพิจารณากันต่อ อันนี้คือสูตรใหม่นะ ที่ต้นคลิปมันเป็นสูตรเก่าครบสามตัวบน แต่ก็ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร ดูก็ไม่ไม่แบบว่า ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เพราะว่าเขามาหนึ่งสองอยู่ ดังนั้นดิฉันปรับเป็นสิบหน่วยบนเก่านะสำหรับสูตรเก่านะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติสูตรนี้เดินเขาจะอยู่ผนวกกับสูตรคลิปวิดีโอนี้นะ ที่อยู่ข้างต้นคลิปวิดีโอนี้นะคะ อ่ะมาต่อกันที่ หลักร้อยคูณสาม สี่สามสิบสอง บวกกับหลักสิบบนคูณสอง สองเจ็ดสิบสี่ บวกกับหลักหน่วยบนเลขแปด บวกหลักสิบล่างคูณสาม สามเก้ายี่สิบเจ็ด สองบวกสี่ได้หก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกกับเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า เดินหน้าไป หก เจ็ด แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ออกอะไรในงวดที่ผ่านมา สิบหก กันยาออกแปดหนึ่งสองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูสูตรนี้ของงวดถัดไป ครบสามตัวบนใหม่ สิบงวด ความจริงเป็นสถิติสิบงวด ดิฉันลงให้คุณแค่เท่าไหร่เนี่ย แปดงวดเองนะคะ ดังนั้นไม่เป็นไร ถือว่ายังโอเคพอใช้ได้เนาะ หลักร้อยคูณสาม สามแปด ยี่สิบสี่ บวกกับหลักสิบบนคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง บวกหลักหน่วยบนเลขสอง บวกหลักสิบล่างคูณสาม สี่สามสิบสองนะ หลักร้อยคูณสาม สามแปด ยี่สิบสี่ บวกหลักสิบบนคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง บวกหลักหน่วยบนเลขสอง บวกหลักสิบล่างคูณสาม สี่สามสิบสอง สี่บวกสองบวกสองก็ได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ เดินหน้าไป ห้าหกเจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการนี้ก็จะได้ดังนี้ ทางนี้ทางนั้นมิอาจทราบว่าตัวแปรหรือสมการที่ปรากฏตรงหน้าจอนี้จะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใด ท่านผู้ชม capture สูตรคำนวณหลักร้อยคูณสามบวกหลักสิบบนคูณสองบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างคูณสามเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง เอ๊ะงวดก่อนนี้ฉันได้กระทบไหมคะ ได้กระทบบนไหมงงเหมือนกัน <laughs> นี่กระทบแล้วไม่มา <laughs> นะ มันไม่มาใช่ไหมเออนั่นน่ะสิเดี๋ยวดิ ถ้าเป็นงวดใหม่ถ้าดิฉันจะกระทบสามตัวหรือสองตัวสองสูตรดิฉันจะเอามาเป็นคอลัมน์แบบนี้นะคะ ก็จะคือ จะมีอยู่สมมติสามสูตรก็จะเป็นสามแถวแล้วก็เขียนว่าตัวชนตรงนี้ ซึ่งหน้าจออาจจะเป็นตัวเล็กนิดหนึ่ง เพื่อนๆก็ต้องดูในแนวนอนเอานะอ่ะอันนี้ก็เป็นสูตรวิดีโอนี้ขอฝากลาไว้เพียงเท่านี้ค่อยหาสูตรใหม่ๆมาฝากใหม่ สำหรับวันนี้ฝากลาเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ